สวัสดีค่ะทุกคนมาดูไพ่เล่าเรื่องวันนี้กันนะคะ ว่าวันนี้จะมาเป็นเรื่องราวของใครนะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเรื่องราวที่คุณอยากรู้และอยากทราบให้ดีๆนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกันด้วยนะ ค่ะ ไปตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันเลยค่ะ โอ้ขึ้นต้นมาของเขา The Tower ลงเลยนะ <laughs> คุณไปทำอะไรเขารู้สึก Tower หรือเปล่าฮะ ขึ้นต้นมารู้สึกอ่ะเขา Tower เลยนะ ตอนนี้เวลานี้นะคะ มีความรู้สึกว่าพังมาก แม่หมอไม่รู้ว่าคนนี้เขารู้สึกว่าอะไรพัง ความสัมพันธ์พัง งานพัง ชีวิตพัง พังเพราะอะไรหนี้สิน พังเพราะทะเลาะกับคนที่เขาเลือกไว้ หรือแตกหักกับคุณหรืออะไรประมาณแบบนี้ เดี๋ยวดูไพ่ขยายต่อไปที่แน่เขารู้สึกว่าชีวิตเขามันพังพินาศแล้วมันเป็นพังพินาศแบบ มาทีเดียวแบบตั้งตัวไม่ทันอะไรแบบนี้นะ แต่เดี๋ยวคอยดูต่อไปว่ามันจะเป็นเรื่องราวของใครนะคะ คนคนนี้ตอนนี้เวลานี้เขารู้สึกว่าชีวิตของเขามันพังในทุกๆด้านในความรู้สึกของเขา อ๋อไม่ต้องเรื่องอะไรละ Devil ลงพังในเรื่องของความรู้สึกกับ คนที่หลุดออกจากความสัมพันธ์ไปแล้ว Devil เป็นในลักษณะของการที่มันหลุดออกจากความสัมพันธ์ไปแล้ว แล้วหวนคิดถึงคนเก่าๆในอดีตที่มันหลุดออกไปแล้วจากความสัมพันธ์ คุณเห็นห่วงโซ่นี้ไหม ที่มันล่ามโซ่ล่ามคอของคนทั้งสองเอาไว้มีหัวใจอยู่ตรงกลาง นั่นหมายความว่าภายใต้สิ่งที่มองไม่เห็นน่ะมันมีโซ่ล่ามกันไว้อยู่ทั้งสองคน คนทั้งสองคนอาจจะเป็นเขาก็ได้นะ ที่รู้สึกว่า เขาปรับตัวไม่ได้ในการที่ไม่มีคุณอะไรแบบนี้ปรับตัวไม่ได้ในการที่ไม่มีคุณ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ หรืออีกความหมายหนึ่งไอ้ Tower ที่ลงเนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่า อาจจะเพิ่งรู้ตัวก็ได้ว่าคุณตัดเขาจริงอะไรแบบนี้หรืออีกความหมายหนึ่งมันอาจจะหมายถึงว่าไอ้คนที่เขาไปเลือกไว้ที่ไม่ใช่คุณเนี่ยตอนนี้ก็เกิดอาการ Tower คือพังความสัมพันธ์กันแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวดูไพ่ขยายไปเรื่อยๆค่ะว่าคืออะไรที่แน่ๆเขารู้สึกว่าชีวิตเขาพังมากในเรื่องของความสัมพันธ์ กับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับเขาที่มันมีผลกับใจเขามากแบบเขาเอาออกจากหัวไม่ได้แต่ความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้ไปต่ออย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาอยากเริ่มต้นใหม่คำว่าเริ่มต้นใหม่เนี่ยเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมที่มีการพังความสัมพันธ์ไปแล้วนั่นแหละถ้ามาในลักษณะนี้แม่หมอว่าน่าจะเป็นคุณแล้วละมั้งที่เขานึกถึงนะเพราะว่า มันเป็นลักษณะของการที่มันหลุดออกจากความสัมพันธ์กันไปแล้วอะแต่ว่ามันยังนึกถึงอยู่เสมอนึกถึงไม่เคยลืมเลือนคนอื่นมาทดแทนก็ทดแทนไม่ได้อะไรประมาณแบบนี้ค่ะเลยเกิดความรู้สึกเหมือนกับว่า อยากจะกลับมาถนอมความสัมพันธ์นี้อีกครั้งเห็นเขาดมดอกไม้ไหมเห็นเขาดมดอกกุหลาบไหมอยากกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์นี้อีกครั้งอยากกลับมาเริ่มต้นอีกครั้งอยากกลับมาทนุถนอมอีกครั้งอะไรแบบนี้ซึ่งจริงๆอ่ะความสัมพันธ์นี้มันคือมันพังไปแล้วใช่ค่ะทิศทางที่เขาถามถึงเนี่ยมันคือคุณนั่นเองนะส่วนตัวคุณเป็นยังไงอะหรอ คนเก้าถ้วย เวลานี้คุณอยู่ได้ดีในพื้นที่ของตัวเอง คุณอาจจะไม่ได้ต้องการใครมาเติมเต็มอีกแล้ว เพราะว่าความมั่นคงในชีวิตของคุณมี ฉันอยู่ได้ ฉันมีเงิน ฉันสวย ฉันรวย ฉันเลิศ อะไรประมาณแบบนี้ คือคุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณไม่ได้ไปพึ่งพาใคร และคุณก็ไม่ได้ไปพึ่งพาเขา ยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มีความสุขกับตัวเอง มันเป็นลักษณะคนมีความสุขแบบว่าอยู่ด้วยตัวเองก็ได้ อยากได้อะไรก็เอาเงินซื้อเอา อะไรประมาณแบบนี้ มันไม่จำเป็นว่าจะต้องมีใครเข้ามาในชีวิตที่มันวุ่นวายอีกก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือทิศทางของคุณนะ เพราะอะไรทำไมคุณถึงเป็นแบบนั้นได้ เพราะคุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแบบสูงแล้วไง งานนำมาซึ่งเม็ดเงินเม็ดทองรายได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ราชาถือเหรียญ แปลว่าด้านหน้าที่การงานคุณก็เป็นระดับเจ้าคนนายคนและเป็นระดับผู้บริหารผู้จัดการหัวหน้าอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าของกิจการก็หมายถึงว่าเป็นเจ้าของกิจการด้วยตัวเองทำด้วยตัวเอง แล้วมันเป็นการทำแล้วได้เม็ดเงินเม็ดทองรายรับมาค่อนข้างดี แล้วคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณค่อนข้างมีพลังงานแห่งการช่วยเหลือ support คนเยอะด้วย ซึ่งในที่นี้อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้ในอดีต ที่คุณเคยช่วยเหลือเขาด้านการเงินการทองอ่ะแต่เวลานี้คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วคุณไม่สนอีกต่อไป แต่เขาเหรอ เขาพังความสัมพันธ์ตรงนั้นมากๆ แล้วเขามีความรู้สึกเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่า บางทีเวลานี้เขาอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายอยู่ก็ได้นะไพ่ห้าเหรียญเกิดขึ้นในฝั่งของเขา อาจจะเจ็บป่วยอยู่ไม่สบายอยู่แล้วมันไม่มีใครคือคนที่อยู่ข้างเขาอ่ะก็ไม่สามารถ support เขาได้ไหมในยามที่เขาเจ็บป่วยแบบนี้ มันเป็นทิศทางของคนที่เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ แปลว่าเขาคิดเยอะในเรื่องของคุณ ก็แสดงว่าในอดีตคุณอาจจะเคยดูแลเขาเวลาที่เขาไม่สบายเจ็บป่วยพาไปหาหมอ อาจจะจ่ายค่ารักษาให้ด้วยหรืออะไรประมาณแบบนี้คือมันมีทิศทางที่คุณไปช่วยเหลือเกื้อกูลเขาอะเพราะคุณถือเหรียญแต่เขาขาดเหรียญเห็นป่ะห้าเหรียญคือทิศทางคนขาดแคลนนะแสดงว่าในอดีตบางเคสบางกรณีคุณอาจจะ support การเงินการทองเขาด้วย แต่เขาก็ยังคงทรยศคุณในความสัมพันธ์ใช่ไหมเพราะ Tower มันเกิดขึ้น ตอนนี้เขาอยู่กับใครก็ไม่รู้อีกคนนึงและไอ้คนที่เขาอยู่ข้างเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยเหลือ support อะไรเขาได้เลยแถมมาหนักบ่าให้เขาต้องเหนื่อยกว่าเดิมอีก คือแทนที่จะเดินด้วยกันไปพร้อมๆกัน แต่กลายเป็นเขาเองเดินลำพังเพียงคนเดียวแต่มีอีเนี่ยหิ้วอยู่บนหลังเหมือนเขาเรียกว่าอะไรขี่หลังไปอย่างนั้นนะแล้วขาเขาก้าวเดินคนเดียวพูดง่ายคือตัวถ่วง ไม่ได้ไปช่วยเหลือไม่ได้ไป support อะไรเขาเลยอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าตอนนี้เขาคิดถึงทิศทางคนที่เคยดูแลเขาคนที่เคย support เขาคนที่อยู่ข้างๆเขาจริงได้มากๆเขาคิดถึงคุณในลักษณะแบบนี้นะในเวลานี้ ไอคนที่อยู่ข้างก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรได้เลยเผลอๆตอนนี้ Tower เกิดขึ้นกับคนที่เขาไปเลือกอีกนะคะเขารู้สึกว่าชีวิตเขาพังมากในตอนนี้แต่เขาเห็นว่าคุณเนี่ยประสบความสำเร็จจริงๆในด้านทิศทางการงานและการเงินนะราชาถือไม้เท้าเกิดขึ้นคุณประสบความสำเร็จจริงด้วยเห็นไหมด้านการงานด้านการเงินคุณมาพร้อมในเวลานี้นี่คือทิศทางที่เขามองเห็นคุณและคุณก็เป็นแบบนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นพลังงานของคุณเลยกลายเป็นพลังงานของคนที่อยู่ได้แม้ว่าไม่ต้องมีใครอ่ะอยากได้อะไรก็เอาเงินซื้อเอาในลักษณะนั้นเลยเพราะอยู่ได้แบบเป็นคนเก้าถ้วยก็คือรู้สึกว่าตัวเองเติมเต็มละถ้วยที่หายไปก็คืออาจจะเป็น ถ้วยในเรื่องของคู่ชีวิตคู่ครองอะไรแบบนี้ซึ่งคุณก็มองว่าไม่ต้องหรอกคุณอยู่แบบนี้คุณก็มีความสุขดีอยู่แล้วนะคะแต่ในทางกลับกันคนคนนี้กลับรู้สึกว่า เขาอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาว่า Temperance คือการเปลี่ยนแปลงรู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาถ้าในอดีตก็เป็นคนรับจากคุณอย่างเดียวตอนนี้ก็เหมือนกับอยากจะกลับมาในทิศทางอยากเริ่มต้นกับคุณอยากมาเป็นผู้ให้กับคุณบ้างไม่ได้อยากเอาเปรียบคุณทำยังไงก็ได้ขอให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์แค่คุณให้โอกาสแล้วเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะอันนี้คือทิศทางที่เขาคิดแต่คุณเหรอทั้งราชา เนี่ยมาหมดเลยนะราชาถือเหรียญนะคะราชาถือไม้เท้าราชินีถือถ้วยคุณมีทุกอย่างพร้อมอ่ะแล้วคุณมีทั้งความ เด็ดขาดเฉียบขาดชัดเจนในตัวเองแต่ก็มีความอ่อนโยนอยู่ในตัวเองเพราะฉะนั้นคุณครบเครื่องมากตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกเลยว่าโอ้โหเขาทำคนที่เพียบพร้อมอ่ะคือหลุดมือจริงๆมันไม่ใช่แค่เพียบพร้อมอย่างเดียวนะมันเป็นคนที่เพียบพร้อมที่เคยรักเขาในอดีตมากๆด้วยเขาทำคนคนนี้หลุดมือแล้วตอนนี้คุณหลุดมือไปแล้วจริงๆคุณไปอย่างสวยๆเลยในขณะที่ตัวของเขาเหรอถ้าถามว่าเขาคิดยังไงเขาจะทำอะไรต่อไปตอนนี้สิ่งที่เขาคิดคือเขาอยากจะสร้างฐานะตัวเองให้ได้เทียบเท่ากับคุณเพื่อที่หวังว่าเมื่อฐานะการงานการเงินชีวิตของเขาเทียบเท่ากับคุณเขาอยากจะกลับมาในชีวิตของคุณอย่างสวยๆไม่มาเป็นภาระคุณอีกนั่นเองแต่อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณใช้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะทีนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของไพ่เทพคติก่อนว่าเทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะ เวลาเนี้ยเขาค่อนข้างติดขัดขัดสนจริงๆเห็นไหมอาลักษมีเกิดขึ้นอาลักษมีตรงข้ามกันกับพระแม่ลักษมีเลยนะอาลักษมีคือคนที่ถูกลืมคนที่มีแต่ความโชคร้ายในชีวิตซึ่งตัวเขากำลังเจออยู่ในเวลานี้นะคะการยากจนการเงินติดขัดฝืดเคืองมิน่าล่ะทำไมก็ถึงได้คิดถึงคุณเยอะไพ่5เหรียญก็ขึ้นเป็นลักษณะของคนที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ก็ได้การเงินติดขัดขัดสนอยู่ก็ได้ในเวลานี้แล้วไอ้คนที่อยู่ข้างก็ช่วยเหลือไม่ได้ตัวเขารู้สึกหนาวเหน็บในหัวใจมากๆมันไม่ได้อุ่นใจเหมือนกับการที่มีคุณคอยอยู่ช่วยเหลือ support เป็นเพื่อนคู่คิดอะไรเขาอย่างเงี้ยซึ่งคนคนนี้ที่เขาเลือกไว้ในชีวิตอะทำไม่ได้แบบคุณตอนนี้เขาถึงได้เหมือนกับหวนกลับมาคิดถึงเรื่องของคุณไงเอาคุณออกจากหัวไม่ได้แต่ตัวคุณเนี่ยรักษาสมดุลในตัวเองดีมากเลยนะแม้ว่าตอนนี้คุณไม่ได้ต้องการจะมีเขาอีกต่อไปคนที่คุณมาถามถึงเนี่ยแต่ว่าความสมดุลในตัวคุณเกิดขึ้นก็คือเป็นลักษณะของคนเก้าถ้วยอย่างที่บอกนั่นแหละอยู่ได้ด้วยตัวเองเพียงลำพังเงินงานดีทุกอย่างการใช้ชีวิตดีทุกอย่างก็เลยเหมือนกับว่าอยากได้อะไรอาจจะใช้เงินไปเปย์มาเพื่อให้ตัวเองนั้นมีความสุขอาจจะแค่ขาดในเรื่องของคนรักคู่ครองซึ่งคุณก็ขยาดแล้วอะไรแบบเนี้ยคุณเจอการกระทำของคนคนนี้มาเยอะแล้วคุณขยาดคุณไม่อยากเริ่มต้นแล้วอะตอนนี้คุณเริ่มต้นกับตัวเองแล้วมีความสุขมากเลยค่ะ แล้วก็ไพ่นรสิงห์ที่เกิดขึ้นมันบอกว่าคนคนนี้ในใจของเขาสิ่งที่เขาคิดคือเขาอยากจะมาปลดล็อกตัวเองเขามีความรู้สึกเขาติดค้างคุณ ติดค้างคุณค่อนข้างเยอะและชีวิตเขาก้าวเดินต่อไม่ได้พอก้าวเดินต่อก็เหมือนกับจะมีเหตุให้เขาอะต้องสูญเสียเม็ดเงินเม็ดทองอะไรอย่างเงี้ยเสมอ มันเลยกลายเป็นว่าเขาอะรู้สึกว่าเขาจะต้องมาปลดล็อกตรงนี้มันเหมือนเขาติดคำสาปหรือติดล็อกชีวิตกับคุณเอาไว้แบบเนี้ยซึ่งแม่หมอมองว่าคุณก็ลำบากใจเหมือนกันนะเวลานี้ถ้าเกิดคนคนนี้เขาหวนมาในชีวิตของคุณอีกครั้งอะเพราะคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วไงการลำบากใจเกิดขึ้นคุณกลับรู้สึกเลยโหถ้าคนคนนี้เหรอจะหวนกลับมาในชีวิตของคุณคุณไม่เอาดีกว่าคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณอยู่เฉยๆคุณก็มีความสุขแล้วคุณไม่ต้องการให้คนคนนี้มาวุ่นวายกับคุณอีกแล้วอะค่ะแต่เขาเหรอเขากลับเอาคุณออกจากหัวไม่ได้พระจันทร์ลงแสดงว่าตอนนี้เขาดิ่งในเรื่องของคุณมากอาจจะคิดมากคิดเยอะในเรื่องของคุณน่าจะดิ่งจริงเพื่อนเพราะว่าขึ้นมาก็ Tower เลยแสดงว่าวันนี้เขารู้สึกพังมากๆในความรู้สึกของเขานะคะแล้วก็พระจันทร์เนี่ยมันคือ The Moon นั่นเองพระจันทร์ทำให้น้ำขึ้นน้ำลงยังไงความหวั่นไหวในจิตใจของเขาเวลานี้มันก็ยิ่งมากเท่านั้นยิ่งดึกยิ่งคิดอะไรแบบเนี้ยคนคนนี้อาจจะกำลังคิดมากคิดเยอะในเรื่องของคุณหรืออาจจะดิ่งในเรื่องของคุณอยู่ที่ดิ่งในเรื่องของคุณเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาลำบากแล้วคนที่เขาเลือกก็ไม่สามารถตอบโจทย์ช่วยเหลือหรืออะไรได้เลยแต่ถ่วงเขาอีกคนเราพอมันห่างกันแล้วมันเห็นถึงเรื่องของความลำบากอ่ะมันจะเห็นถึงเลยว่าชีวิตอ่ะมันเคยมีใครช่วยเหลือ support ได้บ้างในอดีตก็อาจจะคิดไม่ได้แต่ตอนนี้เขาคิดได้แล้วค่ะจากสิ่งที่เขาเจออยู่นะ พระพรหมเกิดขึ้น ในฝั่งของเขาเขารู้สึกว่า เขาติดค้างคุณจริงๆนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาได้กลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้งเขาอยากมาเป็นผู้ให้กับคุณบ้าง เขารู้สึกว่าเขาติดค้างคุณมันเป็นคนที่รู้สึกจริงๆจากใจจริงๆว่าเขาทำคุณไว้เยอะอะและชีวิตของเขามันติดล็อกอะ เขาอยากมาปลดล็อกตรงนี้ค่ะแต่ว่าคุณลำบากใจเหลือเกินโอ้โหทำไมรู้ไหมทำไมเขาถึงอยากมาปลดล็อกคุณคุณเป็น The Empress ในสายตาของเขาไงคือชีวิตของเขาอ่ะมันอาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตของเขาอ่ะหลายๆคน ผ่านคนมาเป็นร้อยเป็นพันอาจจะเป็นคนเจ้าชู้แต่ว่าในบรรดาทั้งหมดทุกคนที่ผ่านมาในชีวิตของเขาเขาเพิ่งตระหนักรู้ได้ว่าคุณเป็น The Empress อ่ะคือ คุณสามารถช่วยเหลือ support เขาได้ในทุกๆเรื่องอย่างที่คนอื่นในชีวิตของเขาผ่านมากี่ร้อยกี่พันคนทำไม่ได้ ตอนนี้กลับรู้สึกเสียดายคุณมากทำ The Empress หล่นหลุดมือ ไม่สามารถ keep คนที่เป็น The Empress ไว้ในชีวิตได้ทั้งที่จริงๆอ่ะโปรไฟล์คุณนะเพียบพร้อมทุกอย่างเลยถ้าดูแบบเนี้ยงานเงินฐานะอะไรต่างๆนานาแต่เขาเองต่างหากมัวแต่ไปทำอะไรอยู่ในช่วงเวลานั้นนะตอนนี้เสียดายมากทิศทางคือ Chariot การวนกลับมามีการว่าจะขอวนกลับมาในชีวิตเหมือนจะกลับมาชดใช้ยังไงอย่างนั้นน่ะกับสิ่งที่เขาทำกับคุณน่ะเพราะอย่างที่บอกว่าเขารู้สึกติดล็อกในชีวิตของเขาเหมือนชีวิตเขาติดล็อกอะค่ะทำอะไรก็ไม่เจริญประมาณแบบเนี้ยเพราะว่ามันเหมือนกับรู้สึกติดค้างกับคุณน่ะอันนี้คือทิศทางของเขานะ Justice เกิดขึ้น ความยุติธรรมจะต้องเกิดขึ้นนะคะ ในอดีตเขาไม่เคยมีความยุติธรรมให้กับคุณเลยในความสัมพันธ์ เอาเปรียบคุณทุกๆอย่างไหม ให้และรับก็ไม่เท่ากัน ความซื่อสัตย์ก็ไม่มีอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้น justice เกิดขึ้นมันคือความยุติธรรม เขาจะต้องพิสูจน์ คือคุณไม่เคยได้รับความเป็นธรรมจากคนคนนี้ เพราะฉะนั้นสุดท้ายคนคนนี้ก็จะไม่ได้รับอะไรจากคุณอีกเลยเช่นกัน ทีนี้การไม่ได้รับจากคุณกลายเป็นว่าเขาว่าต้องการคุณ เขา demand คุณมาก แต่คุณไม่เอากับเขา เพราะฉะนั้นมันจะต้องเกิดการพิสูจน์ตัวตนเกิดขึ้น พิสูจน์ใจของเขาเกิดขึ้น เขาจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณกลับมา ก็คุณเป็นเล่นเป็น The Empress และทำให้เขาทุกอย่างเลย แต่ตอนนี้คุณไม่เอาละ นะคะ เวลานี้เขารู้สึกเลยว่าเขาจะหาทางมาพูดมาเจรจาสื่อสารกับคุณขอโอกาสคุณอีกครั้งแหละ เร็วๆนี้แหละค่ะ เพราะว่ามีความรู้สึกเหมือนกับว่า ก็ปล่อยผ่านคุณไม่ได้เหมือนกัน แต่เขาก็ลำบากเหมือนกัน ใดๆก็ตามถ้าคนคนนี้วนกลับมา พึงระวังในเรื่องของการกลับมาพยายามทำให้ใจอ่อน แล้วก็ต้องมานั่งวนลูปเดิมช่วยเหลือ support การเงินการทองกันอีกนะ พึงระวังเรื่องนี้ เพราะว่าเขาวนไหมคำตอบคือเขาวนแน่ แต่เขาก็พกในเรื่องปัญหาที่เขาเดือดร้อนเรื่องการเงินการทองสุขภาพเขาด้วยเห็นไหมคะ เขาพกมาด้วยอีกแน่ๆ เพราะว่าเรื่องนี้ด้วยที่ทำให้เขาตกอับได้ถึงที่สุดจนทำให้ต้องคิดถึงความดีของคุณนะ สิ่งที่เขาตั้งใจคือเขาอยากกลับมาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับอย่างเงี้ย ไปเที่ยวกันอยู่ด้วยกัน ใช้ชีวิตร่วมกันอะไรแบบนี้ เขาคิดถึง moment ที่คุณมี moment นั้นกันอยู่ ไปไหนมาไหนด้วยกัน ต้องการที่จะกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณ อยากมาหาเธอนะ อยากเจอหน้าอยากกอด เคยเลี้ยงสัตว์ เคยเลี้ยงน้องหมาน้องแมวร่วมกันก็เหมือนกับว่า อยากมีอะไรร่วมกันอีกครั้ง มีชีวิตดีๆร่วมกันอีกครั้ง ตอนนี้คนคนนี้กำลัง หาทางอยู่วางแผนวางกลยุทธ์ เพื่อที่จะกลับเข้ามาในทิศทางชีวิตของคุณนั่นแหละ ถามว่าเขารู้ไหมว่าคุณหลุดออกจากชีวิตของเขาแม่หมอว่าเขารู้นะ เพราะว่าวันนี้คุณยืนหยัดได้ด้วยตัวคุณเอง แล้วคุณก็นิ่งในฝั่งของเขามาก แต่จริงๆอะคุณไม่ได้นิ่งหรอกคุณแค่ใช้ชีวิตของคุณไปตามที่คุณชอบเท่านั้นเองโดยไม่ได้มีคนคนนี้อยู่ในชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เขานะไม่ใช่แค่วางแผนอย่างเดียว วางหลาย ๆ แผน แผนหนึ่งไม่ได้เอาแผนสองไหมแผนสามไหมอะไรเงี้ย ในการที่จะดักล้อมให้คุณกลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้ง เขาคิดว่าเขาน่าจะชนะใจคุณนะ ถ้าแบบเนี้ย แสดงว่าคุณน่าจะมีจุดอ่อนเหมือนกันที่เขาน่าจะรู้ว่าทำยังไงคุณถึงจะใจอ่อนนะคะ ตอนนี้ วางแผนกลับมาแน่ และในการวางแผนกลับมาเขารู้อยู่แล้วมันต้องมีอะไรระหว่างทางบ้าง มันไม่ราบรื่นแน่ เพราะว่าคุณคงจ้องที่จะฟาดเขาอยู่แล้ว ถามว่าเขารู้ไหมไพ่ใบนี้เป็นไพ่ผจญภัยแม่หมอบอกเลยว่าเขารู้ แต่เขาพร้อมแล้วที่เขาจะลุยกล้าเผชิญหน้าอยู่ในเร็ววันนี้นี่เองนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับแรนดอมเอ้ยไพ่เล่าเรื่องวันนี้นะ ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะคะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้ ดูเป็นความบันเทิงนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ